สวัสดีครับ FC หน้าช่อง YouTube ครับวันนี้ก็มาพบกันครับกับการวิเคราะห์ฟุตบอลให้เกิดสกอร์ครับแล้วนำมาเชียร์ลุ้น2ฝั่งได้เปรียบครับและใช้ระบบการลงทุนในบ้านสีเขียวที่ผมสอนไว้มาดูหนึ่งคู่ครับในศึกรายการเซอร์เบียซูเปอร์ลีกาครับฟุตบอลสูงแรกตลาดสดสูงแรกไม่มาย้ำหลังโดยผมปื้นสูงแรกและยังมีอีกหลายคนครับที่ผมสอนเทคนิคให้ในบ้านสีเขียวนั้นก็สอนเทคนิคแนวทางอ่านพูนดูราคาไหลหาบอลให้เกิดสกอร์และมาแบ่งเปอร์เซ็นต์สัดส่วนเดินทุนครับครึ่งแรก40วาง40รอเชียร์แต่1ลูกไม่มาย้ำหลังที่ 60% ที่ราคา125และหาบอลไม่ต้องเกิน3ประตูครับมันจะมีผลเกี่ยวกับเรื่องการเดินทุนส่วนท่านใดสนใจเข้าบ้านสีเขียวครับแต่นอกเหนือจากสูงแรกย้ำหลังแล้วหลายต่อหลายท่านถามว่ามีอะไรอีกไหมก็บอกว่ามีครบทุกรูปแบบครับในเรื่องของฟุตบอลนะครับค่าเตะข้างกำแพง90นาทีครับฟุตบอลเพดานสูงต่ำเตะเวลา90นาทีและฟุตบอลตลาดสดสูงแรกแบบนี้ครับที่ขาดไม่ได้เลยครับทุกวันสนุกสนานเฮฮาสมาชิกนั้นผลงานในกลุ่มแล้วค่อนข้างบวก 85-90% ครับผลงานบอลมันแตกครับบอลมันแตกวันนี้1คู่ครับพามาดูกันเลยครับประเด็กร้องกันมาครับบอกว่าโค้ชปื๊ดนะครับมาวิเคราะห์ในเรื่องของหาบอลให้เกิดสกอร์หน่อยได้ไหมได้ครับต่อไปก็ช่องนี้ก็จะมาลุยกันนะครับ1คู่ครับรอบเที่ยงคืนปาติชานเบลเกตนะครับพบกับทางด้านของเซเวนาสเวนดาครับในเซอร์เบียซูเปอร์ลีกนะครับในลีกของเซอร์เบียซูเปอร์ลีกาคิกออฟเที่ยงคืนนะครับคู่นี้ครับไปดูผลงานการพบเจอกันคู่นี้พบเจอกันมา10เกมมันออกสูงแรก8ครั้งครับออกสูง2ประตู7ออกสูงเต็ม4เกม10เกมหลังสุดของปาติชานเบลเกตครับถือว่าทำได้ดีครับออกสูงแรก6เกมออกสูง2ประตู5เกมออกสูงเต็มไป4เกมครับ ในเรื่องของการทำประตูนั้นถือว่ามีผลงานที่ไม่ได้หวือหวาอะไรครับจาก10เกมหลังสุดกดประตูนัดละ1ลูกไปต่างๆไป4เกมครับแล้วก็1ลูกเนี่ยโดยการเสียเนี่ย1ลูกไปต่างๆไป6เกมครับ5เกมหลังสุดยิงได้4ครับแล้วก็เสียไป6นะครับถือว่ามี เสียทุกเกมเหมือนกันนะครับก็ผลงานในเรื่องของการเกิดสกอร์ยังไม่ได้หวือหวาอะไรมากนักครับสำหรับทางฝั่งของปาริชานเบลเกตนะครับแต่ทางฝั่งของผู้มาเยือนวันนี้ค่อนข้างหวือหวาเลยทีเดียวครับในเรื่องของการเกิดสกอร์ต่างๆครับทีมเป็นจ่าฝูงอยู่ตอนนี้ครับทีมเยือนวันนี้อาคันตุกะอย่างทางด้านของเซอร์เวนาสเวนดา เซอร์เวนาสเวนดาครับ10เกมหลังสุดนั้นออกสูงแรกไป7เกมครับออกสกอร์สูง2ลูกครับ2-0 1-1 2-2ไปถึง9เกมครับและออกสูงเต็มไปถึง7เกมจาก10เกมหลังสุด90นาทีจาก10เกมหลังสุดเชื่อหรือไม่ว่าครับแผงเกมรุกในโหดเหี้ยมไว้ใจมากๆไว้ใจได้เลยทีเดียวครับสำหรับทางด้านของเซอร์เวนาสเวนดาเพราะว่าพวกเขานั้นทีมเยือนเนี่ยกดประตูนัดละลูกไปอย่างต่ำไปถึง10เกมรวด 100% เต็มครับและเสียไป5เกม5เกมหลังสุดยิงได้7ลูกครับและเสียไปเพียงแค่4ประตูนี่คือผลงานอันยอดเยี่ยมครับแม่แผงเกมรุกค่อนข้างคมเลยทีเดียวครับจากสถิติยิงได้ทุกเกมครับนัดละลูกเป็นอย่างต่ำครับ แล้วก็เป็นแบบนั้นและออกสูงแรกไปถึงการันตีการมี2ประตูไปถึง 90% ครับออกสูงแรก7นะครับจาก10เกมหลังสุดนะนี่ทางด้านของเซอร์เวนาสเวนด้านะครับทีนี้เรามาดูเรื่องสำคัญครับก็คือในเรื่องของเรทกำแพงต่างๆนะครับกำแพงเปิดมาให้เซอร์เวนาสเวนด้าบุกมาดูดีกว่าที่1เสาไฟฟ้า จ่ายราคาน้ำ 0.80 ให้ปาติชานเบลเกตจ่ายน้ำ 1.00 ให้ทางด้านของเซอร์เวนาสเวนดาราคาพูตอนเปิดเมื่อวานนี้บอกว่าถ้าเกิดปาติชานเบลเกตชนะเนี่ยจ่ายอยู่ที่ 4.75 จ่ายเสมอที่ 4.00 และจ่ายทางด้านของเซอร์เวนาสเวนดาผู้มาเยือนเนี่ยทีมจากฝูงเนี่ยทีมเยือนจากที่ 1.55 ในกรณีเปิดครับเราวิเคราะห์ทีละประเด็นครับราคาเปิดแบบนี้ครับ 1.55 ของบอลบุกมาต่อ 1 เสาไฟฟ้าและจ่ายน้ำ 1.00 ราคานี้ยังไม่ได้การันตีครับส่วนทางด้านของวันนี้ครับมีการขยับไปครับ ขยับในเรื่องของการเทน้ำให้ทางด้านของเซอร์เวนาสเวนด้าครับเพราะวันนี้ครับ ราคาก่อนเตะนะครับก่อนแข่งในวันนี้บอกว่าให้เซอร์เวนาสเวนด้านั้นดูดีกว่าที่ 1 ลูกเหมือนเดิมครับแต่รอบนี้ครับไปเพิ่มน้ำให้ปาติชานเบลเกตเป็น 0.98 ให้ความสำคัญลดลงแรกมาจ่ายน้ำให้ทางด้านของเซอร์เวนาสเวนด้าและเพียง 0.83 ครับ ราคาพูก็มีการเปลี่ยนแปลงครับไหลเทครับให้ความสำคัญกับหลังบ้านครับทีมที่ดูดีกว่าทีมที่เป็นบอลต่อที่เราต้องการแบบนี้อยู่แล้วครับในแนวทางของการเกิดสกอร์เราต้องการให้บอลมันเทอยู่ในหน้าของฟุตบอลต่อได้เกมลุกบุกทำครับเกมมันจะเปิดแล้วมันจะเกิดสกอร์ครับผม วันนี้ครับพี่ๆเพื่อนวันนี้ครับขยับมาให้ปาติชานเบลเกตครับจ่ายที่ 5.00 ครับจ่ายเสมอ 4.10 เลยทีเดียวครับปรับเพิ่มขึ้นครับในเรื่องของการเสมอครับและก็ปรับพูของหน้าบอลต่อครับอย่างทางด้านของเซอร์เวนาสเวนด้าเหลือเพียง 1.50 ตรงนี้ชัดครับ ค่อนข้างยืนยันแล้วสำหรับวันนี้ครับในเรื่องของพูลและการไหลน้ำของฝั่งบอลต่อเพราะในราคาพูล 1.50 ครับของบอลที่บุกมาต่อ 1 ลูกครับและจ่ายน้ำแฮนดิแคป 0.83 ราคาพูลนี้ครับ เป็นราคาพูลของหน้าบอลต่อที่จะสามารถบุกมาเอาชนะราคาไปได้ครับเป็นแบบนั้นครับอีกทั้งพูลเสมอเต็มเวลาวันนี้ยืนยันตั้งแต่เมื่อวานครับ 4.00 วันนี้มา 4.10 ครับให้ความสำคัญในเรื่องของการเกิดสกอร์การจะมีผู้ชนะสนับสนุนหน้าบอลต่อเล่นเกมรุกบุกทำดังนั้นแล้วจากราคาทั้งหมดทั้งมวลชี้เป้าวันนี้ครับเซอร์เวน่าสเวนน่านั้นจะพยายามทำ2ประตูให้ได้ในเกมนี้เป็นอย่างต่ำครับอีกทั้งพูของหน้าบอลรองเองให้ความสำคัญลดลงโดยการปรับเพิ่มขึ้นครับเป็น 5.00 และขยับน้ำกับลดเลยทีเดียวครับ 0.98 ราคาแบบนี้ 5.00 เนี่ยให้ความสำคัญปฏิชานเบลเกตลดลงก็จริงอยู่ครับแต่ 5.00 ถ้าเรามองกันดีๆถ้าดูไปรองในราคา 1 ช่วงตัวแบบนี้ยังบอกว่าวันนี้สู้ขัดใจครับแต่ถึงยังไงจะสู้ เต็มที่ก็เพียงแค่เสมอนะครับเต็มที่ก็อาจจะทำประตูได้แต่โอกาสชนะค่อนข้างยากเหลือเกินครับ 0.98 แล้ว 5.00 การจ่าย 5.00 ของบอลที่เป็นรอง 1 ลูกได้ราคาพูแบบนี้ ยังมองว่าวันนี้ครับเซอร์เวน่าสเวนด้าครับคู่นี้ลุ้น2ประตูครับ 2-0 1-1 เราไม่ได้สนใจอยู่แล้วครับแต่พูดถึงสายสกอร์นะเราไม่ได้สนใจขอเพียงมีแค่2ประตูตามที่เราต้องการก็เพียงพอแล้วครึ่งแรกเฉียงแต่ราคา1ลูกไม่มาครับย้ำหลังทันทีที่ 60% ลุ้น2เม็ด หาค่าน้ำ75เพราะถ้าเกิดมา2เม็ดที่ 60% ค่าน้ำ75คูณกันแล้วท่านจะรู้นะครับมันก็จะได้ทุน 40% กลับคืนมาทันทีนี่คือหลักการลงทุนง่ายๆยังมีอีกหลากหลายรูปแบบครับในเรื่องของการลงทุนอย่างไรให้ปลอดภัยในทุกสกอร์ครับคู่นี้ฝากไว้ด้วยครับพี่บีเป็นเพื่อนครับสกอร์สูงแรกไม่มาย้ำหลังครับคู่นี้การันตีการมี2ประตูครับไปสกอร์สูงครึ่งเวลาแรกครับในศึกเซอร์เบียซุปเปอร์ลีกรอบเที่ยงคืนครับในคู่ของปาติชานเบลเกตพบกับทางด้านของเซอร์เวนาสเวนด้าครับก่อนจากกันวันนี้ขอท่านโชคดีมีความสุขบ๊ายบายสวัสดีครับ